สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีนะคะก็มาเจอติ๊กนะคะกับดีน่านะคะนั่นกันอยู่นู่นนะคะน้องดีน่าดีน่าอยู่ด้านหลังนะคะนี่ค่ะมานะคะมาชมความน่ารักนะคะของน้องดีน่านะคะโอ้โหดีน่าดีน่าอ้ไม่สดเลยนะคะไม่สดเลยนะคะ ไปไหนลูกอ๋อไปตรงนู้แล้วไม่ลูกนี่แหละคะ่ะเรามานะคะมาชมความน่ารักของน้องดีน่ากันนะคะในวันนี้นะคะไปชมกันเลยค่ะนะี่แหละเซฟ้างั้น เจฟ้ายูน่เจฟ้าเจฟ้าก็เจฟ้าโอ้ยโอ้โหวันก็ดีนยเจฟ้าก็ดีนะไม่เลววะโดสเก็ตไม่เลววะโดสเก็ตโอ้ยดีนะ còn sếmo mô sế mua ha, sế pha sẽ phá, sẽ hà sẽ hà sẽ hà sếp hà sếp Yeah sếp hà sếp hà sếp yeah, sếp Yeah tĩnh dĩnh Yeah Dina! Kom! Kom! Kan, kan du give hende mere? Kom! Kom okay, til mor! Ja, er, er ikke flere. Så skal jeg ind igen. Ja. Så skal jeg bruge et tog. Ja. Se far. Mm. Ja! Yeah. Åh! Uh, sæt fan. Sæt fan. Sæt. Sæt. Sådan, ja. Sådan, dygtig. Ja. Yeah. Τι disappointment! Οι κοίτες σου το αγαπούν 阿里巴巴这公司。 ดึกดีดีนะดูดึกดีอย่าแค่นกี้สินมัวรอขนมนะคะนี่ดิดีนะซิเพนซิเพนโอ้ดูดึกดีซิเพนซิดึกดีซิเพนดึกดีสกั สิทเพนดึกดีเนี่ยสิทเพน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 ดึกดีอืมย mm, ีราก็สเกนเก่งจังเลยสิทเพนสิทเพนนั่นิเพนสิทเพนเดียอืเนี่ย สิเพนสิเพนดีนะสิเพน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 เพียบุติกี พนซิทเพนเยี่ยซิทเพนเยี่ยเก่งจังเลยตึกดีนะ่าเก่งจังเลยนี uh ่ huh. yeah. อีกหนึ่งอันยังไม่หมดลูกซิทเพนซิทเพนซิทเพนเยียตึกดีกด โอเคเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ดีหน้าก็ง่วงนอนแล้วนะคะนี่ค่ะโอ้หนูง่วงเต็มที่แล้วค่ะจะกลัวนหนูนะคะทีนี้โอเคค่ะหนูง่วงเต็มที่แล้วค่ะโอ้โหไม่ไหวค่ะวันนี้อนี่นะคะแม่อยากแม่อยากแกล้งหนูนะคะใช่ไหมลูก แม่จะแกล้งหนูใช่ไหมคะนี่แหละค่ะก,ก็เป็นน้องดีนาในวันนี้นะคะหมดิทธแล้วคะตอนนี้หมดดิดแล้เวเรียบร้อยแล้วนะ,ะดีนาหมดดิแล้วนะคะนี่ไม่เล่นด้วยแล้วนะคะทีนี้หนูไม่เล่นด้วยละ,ะ,ะ,อเ,ลยละเอายังยังไม่หมดลิหรอนี่แหละค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะใช๋ไหมลูก ขอบคุณที่รับชมน้องดีน่านะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะดีนะฮาย